สวัสดีเพื่อนๆชาว Zenless Zone Zero ทุกคนนะครับ พบกับผมนายเจสเซเคิร์มนะ เรายังคงอยู่กับไกด์ตัวละครกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในคลิปที่แล้วเนี่ยพอจอได้จบในส่วนของทีมน้ำแข็งไปแล้วใช่ไหมครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของไกด์เอเลน แล้วก็อีกอันหนึงจะเป็นในส่วนของไกด์ไลคอน ใครที่ยังไม่ได้แวะไปดูเนี่ยก็สามารถแวะไปดูกันได้เนาะ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาขึ้นทีมใหม่กัน ก็คือจะเป็นในส่วนของทีมธาตุไฟ เริ่มต้นที่ Soldier 11 กันก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งก็จะบอกว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งเนาะที่ mechanic ต่างๆเนี่ยถือว่าเข้าใจได้ง่าย แต่ว่าก็ฝึกฝนในการเล่นได้ค่อนข้างยากอีกเหมือนกันนะครับ ดังนั้นในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดคุยกันเนาะว่าตัวละครตัวนี้นะครับมีวิธีการเล่นยังไงนะครับมีวิธีการฝึกฝนยังไง แล้วก็ในเรื่องของเทคนิคในการปั้นตัวละครเนี่ยเพื่อนๆสามารถทำยังไงกันได้บ้าง ประเด็นเหล่านี้เนี่ยเราจะพูดกันทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเนี่ยก็อย่ามารอช้ากันเลยดีกว่าเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ช่องพอจอไว้ เราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าครับ มองหาร้านเติมเกมดีๆกันอยู่ใช่ไหมล่ะ นี่เลย KOPay ร้านบริการเติมเกมราคาถูกที่สุดสะดวกและยังปลอดภัย การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงกว่า 100,000 ราย เติมถูกเติมไวตลอด 24 ชั่วโมง และก็สามารถเติมได้เองผ่านทางเว็บไซต์ของทาง KOPay ได้เลย แล้วต้องบอกเลยว่าปลอดภัยหายห่วงแน่นอน เพราะใช้แค่ UID เพียงอย่างเดียว แถมถ้าใช้โค้ด justinated เนี่ยยังจะได้ส่วนลดแถมอีกด้วยนะ เติมได้หมดไม่ว่าจะเป็น Genshin หรือว่า Star Rail ก็มีให้พร้อม ลิงก์ของทางร้านอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปเลย อย่าลืมนะ เป๊ะคุ้มเป๊ะฉลาด ต้อง KOPay ทีเดียวเลยนะ ก่อนอื่นนะครับเรามาเรียนรู้ในส่วนของวิธีการเล่น Soldier 11 กันก่อนดีกว่าเนาะต้องบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดนะครับของการเล่นตัวละครตัวนี้ก็คือการโจมตีปกติให้เป็นธาตุไฟให้ได้ตลอดเวลานะครับเหตุผลเป็นว่าการโจมตีปกติเป็นธาตุไฟเนี่ยมีตัวคูณ damage ที่สูงกว่าการโจมตีปกติเป็นกายภาพเยอะมากๆนะครับแล้วก็ตัวละครตัวนี้ยังมี core passive ด้วย ที่บอกว่าการโจมตีปกติเป็นธาตุไฟนั้นจะมีโบนัส damage ที่แรงกว่าการโจมตีเป็นกายภาพนะครับดังนั้นนะครับเราจึงควรโจมตีปกติให้เป็นธาตุไฟได้ตลอดเวลา ซึ่งวิธีแรกนะครับที่เราสามารถโจมตีปกติเป็นธาตุไฟได้เนี่ยนั่นก็คือการโจมตีเป็นจังหวะทุกคนยกตัวอย่างเช่นนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าเราจะไม่ได้รัวปุ่มเนาะแต่ว่าเราจะโจมตีเป็นจังหวะนะครับ ซึ่งคำถามคือแล้วมันจับจังหวะยังไงใช่ไหมครับหลักๆแล้วให้เพื่อนๆลองฟังเสียงดูทุกคนลองก่อนอื่นก่อนที่พอจอจะพูดไปมากกว่านี้นะครับลองฟังเสียงดูก่อนละกัน เพื่อนๆจะได้ยินเหมือนเสียงคนฟาดแส้ถูกปะ นะครับก็คือเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เสียงแส้นะครับของตัวละครมันหมดลงใช่ไหมครับก็ให้เราทำการคลิกซ้ายในจังหวะนั้นทันทีเพื่อทำการ execute การโจมตีในครั้งต่อไปเนาะไอการโจมตีครั้งต่อไปตรงนั้นเนี่ยก็จะกลายไปเป็นธาตุไฟแล้วนะครับหรือว่าเพื่อนๆจะดูที่แอนิเมชันก็ได้ก็คือเวลาที่เราจบแอนิเมชันของท่าแรกไปใช่ไหมเราก็ต่อที่ท่าที่2เลยนะครับยกตัวอย่างเช่น ใช่ไหมครับตีตีตีแล้วก็ตี ตีตีตีแล้วก็ตี ตีตีตีแล้วก็ตี ประมาณแบบนี้นะครับ ก็หลักๆแล้วเป็นเรื่องของการจับจังหวะนั่นเองนะครับ ก็พอจะแนะนำได้แค่ประมาณนี้ก็คือดูที่แอนิเมชันก็ได้นะครับ หรือว่าจะมานั่งดูที่เสียงก็ได้อีกเหมือนกันนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับ สอนให้ตายยังไงไม่เข้าใจหรอกทุกคน มาลองฝึกกันเองดีกว่านะครับ ก็เข้ามาที่ห้องทดลองตัวละครเนาะ แล้วก็ทำการตั้งค่านะครับ เลือกศัตรูที่เพื่อนๆต้องการใช่ไหมแล้วก็ทำการปิดไม่ให้ monster ทำการเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็เปิดในเรื่องของโหมดอมตะไว้ เราจะได้สามารถซ้อมเป็นกระสอบทรายได้นั่นเองนะครับแล้วก็เมื่อไหร่นะครับที่เพื่อนๆมั่นใจแล้วเนาะสามารถจับจังหวะได้แล้วอะไรแบบนี้นะครับ ก็มาเปลี่ยนที่การลงมือของ monster เนาะเป็นการเปิดเอาไว้นะครับ เพื่อให้ monster ทำการโจมตีเรา เราจะได้ลองใช้จริงกันดูนะครับยกตัวอย่างเช่นเนาะ เป็นแบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ไปลองฝึกกันดูแล้วกันเนาะแต่ว่าถึงแม้ว่าเพื่อนๆนะครับอาจจะยังจับจังหวะยังไม่ได้ใช่ไหมครับ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงไปเพราะว่า skill ต่างๆของตัวละครตัวนี้เนี่ยก็มีความสามารถในการเคลือบธาตุนะครับทำให้ดาบของตัวละครตัวนี้กลายไปเป็นธาตุไฟเหมือนกัน ซึ่งตรงนี้ถือว่าสำคัญมากกว่าเนาะก็คือเราต้องจำให้ได้นะครับว่า skill ไหนบ้างนะครับที่ทำให้การโจมตีของ Soldier 11 นั้นเป็นธาตุไฟได้บ้าง skill แรกนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของ skill ต่อสู้ในรูปแบบ EX เนาะซึ่งจะเกิดขึ้นเมื่อ skill ต่อสู้ของเรานะครับมีการเรืองแสงเป็นแสงสีม่วงเรียบร้อยแล้วนะครับพอมีแล้วนะครับเราก็ลองกดใช้กันดูเนาะ หลังจากทำการกดใช้ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ การโจมตีปกติของเรานะครับจะกลายไปเป็นธาตุไฟทั้งหมด 8 ฮิตด้วยกัน 1 2 3 4 1 2 3 4หลังจากนั้นจะเป็นกายภาพแล้วเห็นไหมครับ เราจะไม่โจมตีเป็นธาตุไฟแล้วเนาะก็คือพูดง่ายๆว่าเราจะสามารถโจมตีปกติได้รวมๆอยู่ที่2 move set นั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของ skill แรก skill ที่2นะครับก็คือ skill การโจมตีต่อเนื่องทุกคน ก็คือเวลาที่ตัวละครของเรานะครับทำการ stun monster ได้ใช่ไหมครับ มันจะมีการเกิด Quick Time Event ขึ้นมา ก็คือเราจะสลับตัวตัวละครเราไปมาใช่ไหม ถ้าเราสลับมาที่ตัวของ Soldier 11 เนาะ ตัว Soldier 11 นั้นนะครับก็จะสามารถโจมตีปกติเป็นธาตุไฟได้อีก 8 ฮิตนะครับ เหมือนกับ skill ต่อสู้ในรูปแบบพิเศษเลยแล้วก็ skill สุดท้ายนะครับที่สามารถเคลือบดาบของ Soldier 11 ได้นะครับก็คือจะเป็นในส่วนของ skill ultimate ของตัวละครเนาะซึ่งจะสามารถกดใช้งานได้ก็ต่อเมื่อพลังงานเดซิเบลของเรานั้นครบ 3,000 นะครับพอกดใช้งานไปปุ๊บนะครับตัวละครของเราก็จะสามารถโจมตีปกติไปธาตุไฟได้อีกทั้งหมด 8 ฮิตด้วยกันนะครับ ก็ combo คร่าวๆของตัวละครก็เลยอาจจะเป็นประมาณนี้เนาะก็คือนะครับอาจจะเริ่มต้นนะครับจากการที่ว่าQuick Time Event เข้ามาก่อนใช่ไหมโจมตีเป็นธาตุไฟไปก่อนปุ๊บ ต่อด้วย skill ต่อสู้ใช่ไหมครับ แล้วก็โจมตีเป็นธาตุไฟต่อ แล้วเราก็อาจจะปิดด้วย skill ultimate อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็โจมตีไปเรื่อยๆอีก2 move set อะไรประมาณแบบนี้นะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ combo คร่าวๆของการเล่นตัวละครตัวนี้นั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับใครก็ตามนะครับที่อยากจะ main Soldier 11 จริงๆนะครับพอจอมีอีกหนึ่งเทคนิคนะครับเอามาฝากทุกคนกัน ก็คือนะครับในส่วนของ skill ต่อสู้ของSoldier 11 ใช่ไหมครับถ้าลองทุกคนลองสังเกตเรื่องของแอนิเมชันดูใช่ไหมมันจะเห็นว่ามันนานมากนะครับ เห็นไหมกว่าจะสามารถ execute ได้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับมันค่อนข้างใช้เวลาแบบนานจริงๆเนาะก็ตรงนี้เราสามารถ cancel ทิ้งได้นะครับโดยการสลับตัวนั่นเองทุกคนก็คือเรากดใช้งานไปใช่ไหม สลับตัวออกนะครับกด skill ปุ๊บแล้วก็สลับกลับมา แล้วเราก็จะคงสามารถโจมตีปกติเป็นธาตุไฟได้เหมือนเดิมนะครับอีก2 move set ด้วยกัน อะไรประมาณแบบนี้นะครับก็ทำให้ตัวละครของเรามันสามารถมีจังหวะในการทำ damage ได้เยอะขึ้นนั่นเองเนาะก็นะครับก็อาจจะเป็น combo แบบที่พอจอเล่นเมื่อกี้ก็ได้นะครับก็คือใช้งานในส่วนของ Soldier 11 ใช่ไหม สลับไปที่ Lucy นะครับแจก ATK ให้เพื่อนปุ๊บสลับกลับมาที่ Soldier 11 นะครับ Soldier 11 ของเราก็จะได้ทั้งในส่วนของ ATK เพิ่มเติมด้วยแล้วก็ดาบของเขาก็จะเป็นธาตุไฟด้วยนั่นเองเนาะ ส่วนเรื่องของการเล่นกับทีมนะครับก็ต้องบอกว่า Soldier 11 นั้นนะครับก็จะมีวิธีการเล่นที่คล้ายๆกับทีมของเอเลนเลย ก็คือเราจะเริ่มต้นนะครับจากการใช้งานตัวละคร stun ก่อนเนาะซึ่งตัวละครที่เรานิยมใช้กันในทีมของ Soldier 11 นั้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของคอริด้าและก็เบนใช่ไหมสองคนนี้จะช่วยกันนะครับในการ stun monster ให้ได้ก่อน แล้วพอเรา stun ได้ปุ๊บใช่ไหมครับเราค่อยสลับ Soldier 11 นั้นออกมาทำ damage นั่นเองเนาะโดยภาพรวมแล้วจะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ว่าพอจอขอพูดอีกหนึ่งทีมแล้วกันนะครับซึ่งก็เป็นทีมที่พอจอกำลังเล่นอยู่ณตอนนี้นะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ Soldier 11 นั้นสามารถเล่นได้ ก็คือจะเป็น combo Lucy Piper กับ Soldier 11 นั่นเองนะครับหลักการของทีมนี้ก็คือเราจะใช้ในส่วนของ skill ต่อสู้ในรูปแบบ EX ของตัวลูซี่ในการแจก ATK ให้กับเพื่อนร่วมทีมของเราทั้งทีมนะครับพอเราแจก ATK ไปปุ๊บใช่ไหมครับเราก็จะสลับเล่นในส่วนของ Soldier 11 กับในส่วนของ Piper เพื่อทำการ build สถานะ Anomaly ใส่ตัวของ Monster นั่นเอง เกิด Burning สลับกับ Assault เกิด Disorder ขึ้นมาแปะธาตุใหม่อะไรเงี้ยวนไปเรื่อยๆเนาะพอ buff ATK ที่ลูซี่แจกหมดหรือว่าในส่วนของ skill ต่อสู้ของลูซี่นั้นกลับมาใช้งานได้ใหม่ เราก็ค่อยสลับกลับไปเล่นในส่วนของลูซี่ใหม่อีกหนึ่งรอบ แล้วก็วน combo แบบนี้นะครับไปเรื่อยๆจนกว่า monster จะตายนั่นเองเนาะแล้วก็พอจอก็ให้เทคนิคแถมไว้นิดนึงละกันนะครับสำหรับการเล่นทีมนี้ ก็คือในช่วงต้นนะครับที่ monster ยังไม่ได้ติด stun ใช่ไหมครับส่วนตัวพอจอจะโฟกัสเล่นที่ตัวของ Soldier 11 นะครับทำการแปะสถานะเผาไหม้ใส่ตัวของ monster ให้ได้ก่อน แล้วเราค่อยปิดด้วย Piper นะครับเพื่อทำสถานะ Assault พร้อมกับ Disorder ขึ้นมา โดยภาพรวมแล้วจะเกิด damage ที่แรงกว่านะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับการทำแบบนี้เนี่ยจะทำให้สถานะที่เหลืออยู่นะครับมันจะเป็นสถานะ Assault ซึ่งจะมีผลนะครับในการทำให้ monster นั้นติด stun ได้ง่ายมากขึ้นด้วย ซึ่งก็จะเหมาะกับช่วงที่ monster นั้นยังไม่ติด stun ถูกไหมครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ monster ติด stun ไปเรียบร้อยแล้วนะครับพอจอจะไม่มานั่งผสมธาตุเนาะส่วนใหญ่แล้วนะครับพอจอจะทำให้ monster ติดสถานะ Burning เท่านั้น เพราะว่า Soldier 11 นะครับเราจะนิยมใส่เป็นในส่วนของเซต4ไฟนะครับซึ่งจะมีความสามารถที่ว่าเวลาที่เราทำการโจมตีใส่ monster ที่ติดสถานะเผาไหม้อยู่เนาะมันจะมีการบวก crit rate ให้กับเราปริมาณมหาศาลนะครับซึ่งก็จะเหมาะกับช่วงที่ monster ติด stun แล้วก็ยืนนิ่งๆให้เราตีใช่ไหมครับเราก็จะได้ตีติด crit แล้วก็ burst damage ในช่วงระยะเวลาสั้นๆได้ดีนั่นเอง ต่อมานะครับพอจอพามาดูส่วนของวิธีการปั้นตัวละครตัวนี้กันบ้าง เริ่มต้นจากการอัพ skill ก่อนละกันนะครับสำคัญที่สุดนะครับมี2 skill ด้วยกันทุกคนก็คือจะเป็นการโจมตีปกตินะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ skill ultimate แล้วก็อันที่เป็นรองลงมานะครับก็คือจะเป็นในส่วนของ skill ต่อสู้เนาะแล้วก็อัพแค่นี้ก็พอแล้วนะครับที่เหลือนะครับเพื่อนๆสามารถเอาไปลงที่ core passive ของตัวละครได้เลย ซึ่งก็จะมีส่วนช่วยทำให้การโจมตีปกติของตัวละครเนี่ยมี damage ที่แรงมากขึ้นนะครับโดยแรงได้สูงสุดถึง 70%เลยทีเดียวเนาะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมอัพด้วยละกันนะครับส่วนที่มันเป็น dodge attack นะครับหรือว่าที่เป็นการ support ผ่านการเคาน์เตอร์อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับตรงนี้ต้องบอกว่าเป็น part รองของ damage แบบรองมากๆเลยเนาะเพราะฉะนั้นถ้าทรัพยากรไม่พอเนี่ยนะครับตรงนี้ไม่จำเป็นต้องอัพก็ได้นะครับ ต่อมานะครับพอจอพามาดูในส่วนของ W Engine กันบ้างดีกว่านะครับก็เป็นไปตามตารางที่ทุกคนเห็นอยู่นะตรงนี้เลยเนาะพอใจกับ damage ประมาณไหนนะครับหรือว่ามี W Engine อันไหนอยู่เนี่ยก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับเอาแบบสั้นๆนะครับก็คือแนะนำที่สุดเนาะก็คือจะเป็นในส่วนของ Brimstone นะครับอาวุธชิ้นนี้นะครับแจกค่าพลังโจมตีให้กับเราใช่ไหมครับแล้วก็เวลาที่เราทำการโจมตีปกติเนาะก็จะมีการเก็บ ATK ให้กับเราเพิ่มเติมด้วยนั่นเองนะครับก็จะเหมาะกับตัวละครที่เน้นในเรื่องของการโจมตีปกติอย่างตัวของ Soldier 11 มากๆเลยใช่ไหมครับแต่ว่าพอจอขอเติมไว้นิดนึงแล้วกันเนาะถือว่าเป็นข้อควรระวังของอาวุธชิ้นนี้แล้วกันนะครับก็คือก่อนที่เพื่อนๆจะทำการกด ulti ของ Soldier 11 เนาะอย่าลืมเก็บ stack ตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่า ATK ที่เราจะได้เพิ่มเติมขึ้นมาตรงนี้เนี่ยนะครับเราจะสามารถได้ขึ้นมา ก็ต่อเมื่อเราทำการโจมตีปกติ พุ่งโจมตีหรือว่าหลบหลีกสวนกลับเท่านั้นเนาะซึ่งถ้าเราไม่ทำก่อนแล้วเรากด ulti ไปก่อนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ulti ก้อนนั้นเนี่ยจะไม่ได้ ATK ตรงนี้นะครับก็ระมัดระวังในจุดนี้ไว้ด้วยละกันส่วนใครก็ตามนะครับที่ไม่มี Brimstone ใช่ไหมครับอีกอาวุธชิ้นหนึ่งที่สามารถหยิบมาใช้งานได้ จะเป็นในส่วนของอาวุธ4ดาวนะครับหรือว่าอาวุธ A rank เนาะอย่างตัวของ Starlight Engine นะครับก็เป็นอาวุธสายฟรีนะครับที่เพื่อนๆสามารถ craft เองขึ้นมาได้ แล้วก็ต้องบอกว่าดีมากๆเลยด้วยสำหรับใครก็ตามนะครับที่ตามไกด์ในส่วนของเอเลนมาใช่ไหมครับทุกคนก็จะรู้เนาะว่าพอจอก็แนะนำให้เอเลนใส่เป็นอาวุธชิ้นนี้นั่นแหละนะครับซึ่งอาวุธชิ้นนี้นั้น Soldier 11 นั้นก็สามารถใช้งานได้อีกเหมือนกันนั่นเองเนาะก็ craft มาใช้งานซะนะครับถือว่าดีมากๆส่วนใครนะครับที่อาจจะของ craft ยังไม่พอใช่ไหมครับอีกอาวุธอีกชิ้นหนึ่งที่สามารถใช้งานได้จะเป็นในส่วนของ Cannon Rotor เนาะอันนี้จะเป็นในส่วนของอาวุธ BP นะครับก็ต้องเสียตังค์ในการจ่ายเพื่อซื้อมาใช่ไหมครับโดยภาพรวมแล้วนะครับต้องบอกว่าในช่วงต้นเกมอาวุธชิ้นนี้ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่ามีการแจก crit rate ให้กับเราเพียงแต่ว่า perk อาวุธด้านล่างตรงนี้ค่อนข้างแย่นะครับทำให้พอในช่วง late game ใช่ไหมครับที่เราสามารถฟาร์มแผ่นซีดีที่มีการแจก crit rate ให้กับเราได้เยอะขึ้นใช่ไหมครับอาวุธชิ้นนี้เนี่ยโดยภาพรวมแล้วก็เลยแย่ลงนะครับแล้วก็ทำให้ในส่วนของ Starlight Engine เนี่ยดูดีกว่านั่นเองนะครับแต่ว่ายังไงซะนะครับถ้าใครไม่มีของ craft ก็สามารถหยิบอันนี้มาใช้งานได้แล้วก็สำหรับคนที่ยังอยู่ในช่วงต้นเกมอยู่เนาะอาจจะยังเข้าถึงในส่วนของอาวุธ4ดาวนะครับหรือว่าอาวุธ5ดาวไม่ได้ อีกอาวุธชิ้นหนึ่งนะครับใน B rank นะครับที่เราสามารถหยิบมาใช้งานได้ จะเป็นในส่วนของอาวุธสีขาวชิ้นนี้นะครับอย่างตัวของ Penny Luna ซึ่งก็จะมีส่วนช่วยในเรื่องของการทำให้การโจมตีปกตินะครับซึ่งเป็น part หลักของ damage ของ Soldier 11 ใช่ไหมครับมีความเสียหายที่แรงมากขึ้นเนาะก็สามารถใช้งานแทนไปก่อนได้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับพอจอพามาดูในส่วนของ Disk Drive กันบ้างดีกว่านะครับต้องบอกว่า Disk Drive ของตัว Soldier 11 นะครับไม่ค่อยมีตัวเลือกให้ใช้งานเยอะสักเท่าไหร่เนาะเหตุผลเพราะว่ามีเซตหนึ่งนะครับที่ดีฉีกจากเพื่อนมากๆนะครับแล้วเพื่อนๆควรจะใส่เซตนั้นแค่เซตเดียวเลย ก็คือจะเป็นในส่วนของเซตสีไฟนั่นเองนะครับ Inferno Metal นะครับเซต2มีการแจก damage ไฟให้กับเรา 10%นะครับแล้วก็เซต4อันนี้บอกเลยว่าไฮไลท์มากๆ ก็คือเวลาที่เราทำการโจมตีใส่ monster ที่ติดสถานะไหม้เกรียมใช่ไหมครับค่า cri rate ของตัวละครจะเพิ่มขึ้น 28%ซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยเนาะดังนั้นก็ถือว่าเป็นเซตหนึ่งนะครับที่แรงฉีกจากเพื่อนมากๆนะครับแต่ว่าสำหรับใครก็ตามนะครับที่อาจจะมารู้สึกว่าดันไฟไม่ได้คุ้มค่าหน้าฟาร์มขนาดนั้นใช่ไหมครับก็อาจจะพอมีเซตทางเลือกให้เราได้ใช้ได้อีกเหมือนกัน ก็คือจะเป็นในส่วนของ Wood Picker นะครับเซต2นะครับมีการแจก cri rate ให้กับเรา 8%นะครับแล้วก็เซต4ก็คือเวลาที่เราทำการโจมตีปกตินะครับหลบหลีกสวนกลับ หรือว่าใช้งาน skill ต่อสู้ในรูปแบบพิเศษไปใช่ไหมครับก็จะทำให้ค่าพลังโจมตีของตัวละครเนี่ยเพิ่มขึ้นสูงสุดถึง 27%ซึ่งโดยรวมแล้วถ้าเทียบกับสีไฟนะครับ buff ตรงนี้ถือว่าค่อนข้างน้อยกว่าเนาะเพราะงั้นโดยรวมแล้วพอจอแนะนำว่าถ้าจะใช้งานจริงๆนะครับพอจอแนะนำให้ใส่อันนี้เป็นเซต4นะครับแล้วก็อีก 2 ชิ้นที่เหลือเนาะให้เพื่อนๆใส่เป็นในส่วนของ Woodpecker เพื่อเอา cri rate เพิ่มขึ้นอีก 8%นั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องของค่า status นะครับในสล็อตที่ 4 ตรงนี้ให้เพื่อนๆใส่เป็นค่า cri rate หรือว่า cri damage ตามแต่ที่เพื่อนๆขาดเนาะยกตัวอย่างเช่นถ้าเพื่อนๆใส่เป็นอาวุธ cri rate ใช่ไหมครับก็ในสล็อตนี้เพื่อนๆก็ควรจะใส่เป็นในส่วนของ cri damage แต่ในทางกลับกันนะครับถ้าอาวุธของเราไม่ได้แจกเป็น cri rate ใช่ไหมครับแจกเป็น ATK เปอร์เซ็นต์แทนอะไรแบบนี้นะครับตรงนี้เราก็ควรใส่เป็น cri rate เนาะก็คือพยายามทำ cri rate กับ cri damage เนี่ยให้อยู่ในสัดส่วนที่ใกล้เคียงกันนั่นเองนะครับต่อมานะครับในส่วนของสล็อตที่5นะครับตรงนี้ให้เพื่อนๆใส่เป็นโบนัสไฟนะครับแต่ว่าถ้าใครที่ไม่สามารถฟาร์มโบนัสไฟได้ใช่ไหมครับอีก 2 ตัวเลือกที่สามารถใช้งานได้จะเป็นในส่วนของ ATK เปอร์เซ็นต์หรือว่า penetration ratio นะครับ2ค่านี้นะครับก็ต้องบอกว่า Soldier 11 นั้นก็สามารถหยิบไปใช้งานได้เนาะแต่ว่าโดยรวมแล้วค่อนข้างจะเบากว่าเซตไฟพอสมควรเหมือนกันเอาเป็นว่าถ้าใครจะใช้ในส่วนของ ATK หรือว่า penetration ratio เนี่ยอย่าลืมหาออฟลองให้สวยๆด้วยแล้วกันนะครับส่วนสล็อตที่ 6 นะครับ ตรงนี้ไม่ได้มีตัวเลือกอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ เราสามารถใส่ได้แค่อย่างเดียวเลยเนาะ ก็คือจะเป็นในเรื่องของ ATK เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ ส่วนออฟรองนะครับ เราจะโฟกัสฟาร์มกันราวๆประมาณสัก 2-3 สิ่งด้วยกันนะครับ ก็คือจะมีเรื่องของ cri rate cri damage ATK นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ATK flat นะครับ หรือว่า penetration flat ตรงนี้เนี่ยก็สามารถฟาร์มได้อีกเหมือนกันเนาะ โดยภาพรวมแล้วการปั้นตัวละครตัวนี้ก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องของแบงบูนะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ มีตัวที่พอจอแนะนำให้ใช้อยู่ราวๆประมาณ 2-3 ตัวด้วยกันเนาะ ก็คือจะมีในส่วนของคลายบูที่เป็น A rank นะครับ แล้วก็สำหรับ S rank ที่สามารถใช้งานได้จะเป็นในส่วนของ Rocket Blue นะครับ ที่พอจอค่อนข้างแนะนำให้ใส่เป็น 2 ตัวนี้เนี่ย หลักๆแล้วเป็นเพราะว่า passive ของเขานะครับ จะมีความสามารถที่ว่า skill ต่อเนื่องของเขานะครับ จะสามารถเก็บสถานะ Anomaly ที่เป็น Burning ได้ไวมากขึ้น ซึ่งตรงนี้บอกเลยว่าค่อนข้างดีเนาะ เพราะถ้าใครจำได้ใช่ไหมครับ Soldier 11 นั้นจะใส่เป็นในส่วนของ Inferno Metal ใช่ไหม ซึ่งเซตนั้นนะครับมีความสามารถที่บอกว่าถ้าเรานะครับโจมตีใส่ monster ที่ติดสถานะไหม้เกรียม เราจะได้ cri rate เพิ่มขึ้น 28%การที่เราได้แบงบูเข้ามาเพื่อช่วยในการแปะธาตุไฟตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ uptime crit rate 28%ตรงนั้นเนี่ยมันยาวนานมากขึ้นนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นพอจอแนะนำให้ใส่ตรงนี้มากๆเลยนะครับแล้วก็แบงบูอีกตัวหนึ่งนะครับที่สามารถหยิบมาใช้งานได้จะเป็นในส่วนของ Safety นะครับแต่ว่าเงื่อนไขการใช้งานจะยากขึ้นมาหน่อยเนาะก็คือจะต้องมีตัวละครในส่วนของสังกัด Belobog Heavy Industry 2 ตัวขึ้นไปนะครับในส่วนของ Rocket Blue กับในส่วนของ Cry Blue เนี่ยเงื่อนไขจะง่ายกว่านะครับก็คือขอแค่ว่าเราใส่ตัวละครธาตุไฟ 2 ตัวขึ้นไปก็คือสามารถใช้งานได้แล้ว ดังนั้นนะครับสำหรับ Safety นะครับก็จะมีการจำกัดเรื่องของทีมนิดนึงเนาะก็คือทีมที่สามารถใช้งานได้เนี่ยจะมีแค่ทีมเดียวเลย ก็คือจะเป็นในส่วนของคอเรด้านะครับเบนแล้วก็จะเป็นในส่วนของ Soldier 11 นั่นเองเนาะโดยภาพรวมแล้วก็เลยอาจจะไม่ได้น่าใช้มากนั่นเองนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับก็คือเรื่องของการจัดทีมให้กับตัวของ Soldier 11 นะครับก็ต้องบอกว่าณปัจจุบันนะครับเราสามารถจัดทีมให้กับตัวละครตัวนี้ได้ค่อนข้างยากเนาะเพราะว่า additional ability นะครับหรือว่าความสามารถเพิ่มเติมของตัวละครเนี่ยถือว่าค่อนข้างสำคัญนะครับก็คือมันจะมีการสร้าง damage ธาตุไฟเพิ่มขึ้น 10%แล้วก็ในกรณีที่เราโจมตีใส่ monster ที่ล้มใช่ไหมครับก็จะทำให้ damage ธาตุไฟของเราเพิ่มขึ้นกลายไปเป็น 32.5%ด้วย ซึ่งก็ถือว่าแรงขึ้นมากๆเลยใช่ไหมแต่ว่าด้วยความที่ตัวของ Soldier 11 นะครับเป็นตัวละครที่อยู่ในสังกัด OBOL Squad แค่คนเดียวเท่านั้น ก็เลยทำให้เงื่อนไขที่เราจะสามารถ trigger buff ในตรงนี้ได้เนี่ยนะครับเลยมีแค่เงื่อนไขเดียวเท่านั้น ก็คือเราต้องใส่ตัวละครที่เป็นธาตุไฟเข้ามาในทีมของเราด้วย ซึ่งนะครับณปัจจุบันตัวละครธาตุไฟก็มีประมาณนึงนะครับอาจจะไม่ได้เยอะอะไรมาก ก็เลยจะมีทีมที่ค่อนข้างจำกัดอยู่ประมาณนึงนั่นเองนะครับอ่ะทีมที่พอจะแนะนำที่สุดนะครับณปัจจุบันจะเป็นทีมตามนี้เลยเนาะก็คือจะเป็นในส่วนของเบนนะครับลูซี่แล้วก็เป็น soldier 11 นะครับก็เบนในทีมนี้ทำหน้าที่เป็นตัวละคร stun นะครับคือเขาเป็นตัวละครป้องกันแหละนะครับแต่ว่าตัวคูณ stun เขาค่อนข้างเยอะเนาะก็เลยสามารถทำหน้าที่แทนตัวละคร stun ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของลูซี่นะครับก็จะทำหน้าที่ในการแจก ATK ให้กับเพื่อนร่วมทีมของเรา ในส่วนของ soldier 11 ของเราก็จะแรงมากขึ้นนั่นเองอ่ะแต่ว่ามีกรณีพิเศษนิดนึงแล้วกันนะครับด้วยความที่เบนนั้นเป็นตัวละครที่เล่นคู่กับคอเรด้าได้ค่อนข้างดีใช่ไหมด้วยความที่เขามี skill คู่กัน ในส่วนของลูซี่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะเปลี่ยนเป็นคอเรด้าก็ได้อีกเหมือนกันนะครับโดยภาพรวมแล้วเราก็สามารถ stun monster ได้ไวมากขึ้นเนาะเพราะว่ามีตัวละคร stun ถึง 2 ตัวด้วยกันใช่ไหมมีทั้งในส่วนของเบนกับคอเรด้าแต่ว่าข้อเสียก็คือเราก็จะเสีย buff ATK ของลูซี่ไปเนาะ soldier 11 ของเราก็จะเบาลงนิดหน่อยนั่นเองนะครับหรือว่าในส่วนของคอเรด้านั้นนะครับเพื่อนๆก็อาจจะไม่ต้องมาแทนที่ตัวของลูซี่ก็ได้นะครับเพื่อนๆก็อาจจะแทนที่ในส่วนของเบนแทนก็ได้โดยภาพรวมแล้วก็สามารถฟังก์ชันได้เองเหมือนกัน แล้วก็อีกทีมหนึ่งนะครับที่พอจอแนะนำให้ลองเล่นดูเนาะก็คือจะเป็นในส่วนของ combo ไปเปอร์ลูซี่นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง combo ที่ค่อนข้างดีเหมือนกันลูซี่มีความสามารถในการแจก ATK ให้กับเพื่อนร่วมทีมของเราทั้งทีมใช่ไหมครับไปเปอร์แล้วก็ในส่วนของโซเยอร์ของเราก็จะแรงมากขึ้น แล้วเราก็สามารถใช้ 2 ไฟนะครับอย่างตัวของลูซี่กับโซเยอร์ในการแปะสถานะเผาไหม้แล้วปิดด้วย Assault ของตัวไปเปอร์นะครับเพื่อทำให้เกิด Disorder ขึ้นมาได้ โดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าค่อนข้างแรงนะครับแต่ว่าก็จะมีข้อเสียนิดหน่อยมาอีกเหมือนกันนะครับในกรณีที่ตัวของโซเยอร์นั้นใส่เป็น Infernal Metal ใช่ไหมครับเพราะว่าเซตนั้นบอกว่าถ้าเราทำการโจมตีใส่ monster ที่ติดสถานะไหม้เกรียมใช่ไหมครับค่า crit rate ของตัวละครจะเพิ่มขึ้น 28%แต่ว่าตัวของไปเปอร์นั้นมีความสามารถในการล้างธาตุไฟของเราออกใช่ไหมคือมันมี Burning อยู่ปุ๊บเราเอาทำ Assault ขึ้นมาเพื่อเกิด Disorder ไอ้ธาตุไฟของเดิมมันก็จะหายไปใช่ไหมครับก็ทำให้เราก็จะเสีย crit rate ตรงนั้นไป โดยภาพรวมแล้วก็จะมีข้อเสียตรงนี้นั่นเองนะครับ อันนี้คือทั้งหมดของคลิปนี้เนาะก็หวังว่าชอบกันนะครับ โดยสรุปนะครับ Soldier 11 นั้นก็ถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่มี damage ส่วนตัวที่ค่อนข้างสูงเนาะแล้วก็ถือว่าเก่งมากๆเลยทีเดียวอีกเหมือนกันนะครับแต่ว่าสิ่งที่มาพร้อมกับความเก่งของเขาก็คือเรื่องของความเล่นยากที่เราต้องมานั่งจับจังหวะในการโจมตีปกติใช่ไหมแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องเลยก็คือความหลากหลายในการจัดทีมณปัจจุบันก็ถือว่าค่อนข้างต่ำนะครับก็เอาเป็นว่าสำหรับใครก็ตามที่ไม่ได้ชื่นชอบตัวละครที่ยากขนาดนี้นะครับหรือว่าอยากได้ตัวละครที่มีทีมที่หลากหลายมากกว่านี้เนี่ยก็ข้ามไปก่อนได้เนาะไว้ตัวละคร carry ธาตุไฟตัวใหม่เข้ามาเนี่ยเราค่อยเปิดมาปั้นเอาก็ได้นะครับส่วนใครที่ชอบแล้วก็ลองฝึกฝนดูละกันนะครับพอจอก็แนะนำสิ่งที่พอจอรู้ทั้งหมดให้ทุกคนไปแล้ว ก็ลองเล่นกันดูละกันนะครับหวังว่าจะมีความสุขในการเล่นกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้เนาะส่วนว่าในคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรเนี่ยก็ฝากติดตามมาด้วยละกันนะครับคลิปนี้พอจอขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยละกันนะครับอ๋อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะเวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนละกันครับ